สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้รีวิวนอกสถานที่นะครับ เรามาที่ซอยรามคำแหง สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง นะครับ ตามหาร้านกาแฟ ชื่อร้านมุมโปรดชากาแฟนะครับ ถึงแล้วนะครับ ร้านมุมโปรดชากาแฟนะครับ มีขายเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ คาปูชิโน่ มอคค่า ลาเต้ มีทั้งแบบร้อนแบบเย็นแบบปั่นนะครับ ราคาตามนั้นเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ช็อกโกแลต นมชมพู นมสดคาราเมล ชาเย็น ชาเขียว ชาเขียวน้ำผึ้ง และก็พวกอิตาเลียนโซดานะครับ สวัสดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ร้านนี้ครับเมนูอะไรขึ้นชื่อที่สุดครับ
ตอนนี้เหรอคะ signature ที่ร้านก็น่าจะเป็นช็อกโกแลตกับโกโก้อะค่ะ ที่ว่าลูกค้าสั่งบ่อย
ช็อกโกแลต ครับ มีชาเขียวไหมครับ
ชาเขียวมีค่ะ
ชาเขียวปั่น
ได้ค่ะ
และก็โอวัลตินเย็นนะครับ
ได้ค่ะโอวัลติน
ขอขอสั่งสองเมนูนะครับ
ได้ค่ะ โอวัลตินนี่ไม่ปั่นนะคะ
โอวัลตินไม่ปั่นครับแต่ชาเขียวปั่นนะครับ
ได้
ใช้ชาเขียวของอะไรครับยี่ห้ออะไรครับ
ชาเขียวของใบชาของเชียงใหม่อะค่ะ พอดีสั่งทางเน็ตมานะคะ
ขอสั่งทางเน็ตนะครับ
ค่ะ
ชงชาใช้เครื่องชงกาแฟก็ได้นะครับ นมข้นหวานกี่ช้อนครับ
สี่ค่ะ
สี่ช้อนนะครับ
ค่ะ
นมข้นจืดก็เหมือนกันสามช้อนนะครับ
สาม ค่ะ
โอ้น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนผสมกับชาออกมาเป็นสีเขียวแล้วนะครับ หอมชาเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ
ตักน้ำแข็ง
โอ้น้ำแข็งเต็มแก้วเลยนะครับ แก้วขนาดยี่สิบสองออนซ์นะครับ
น้ำตาลนิดนึงนะคะ ประมาณครึ่งช้อน แล้วใส่นมเพิ่มลงไป ชาที่เรา ไม่ต้องใส่มาที่เลย
เครื่องปั่นยี่ห้อทีฟานนะครับ โอ้แบบดีเลยนะครับ ชาเขียวปั่นเสร็จแล้วนะครับ
อ่า
ต่อไปโอวัลตินเย็นนะครับ
เหมือนเดิมนะคะ ก็ประมาณสี่ช้อนนะคะ สองช้อนเต็มๆนะคะ จะมาใส่นม
ท็อปหน้าด้วยนมข้นจืดนะครับ
แล้วก็ ใส่ไปที่เครื่องซีนะคะ
อ๋อ เครื่องซีลนะครับ
ค่ะ
เครื่องซีลยี่ห้อบอส
จะทำงานในการซื้อ
เครื่องซีลซื้อมาราคาเท่าไหร่ครับ
สามพันค่ะ
สามพัน ไปไปซื้อเองหรือว่าสั่งทางเน็ตครับ
สั่งทางเน็ตค่ะ
สั่งทางเน็ตนะครับ
ค่ะ
โอวัลตินราคาเท่าไหร่ครับ
อันยี่สิบห้าบาท ปั่นสามสิบ
ปั่นสามสิบ
ค่ะ
อ่า
ทางร้านมีโครงการคนละครึ่งด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการก็ใช้ได้นะคะ เราชนะก็ใช้ได้นะคะ มาใช้บริการได้นะคะ
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่หกโมงค่ะ ปิดประมาณหกโมงเย็นค่ะ
ทุกวันไหมครับ
ทุกวันเลยค่ะ
เปิดมานานหรือยังครับ
สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นไงครับช่วงนี้ขายดีไหมครับ
ช่วงนี้ก็อย่างที่รู้อะค่ะ ว่ามันจะไม่มีเด็กมาติว
ครับ
ก็ค่อนข้างจะเงียบนิดนึงอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าที่ร้านอะอยู่ได้ก็ถ้ามีเด็ก <laughs> เด็กติวอ่ามีเด็กเด็กติว
ต้องมีเด็กนักเรียนเด็กติวด้วยนะครับ
balance อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ซอยนี้ซอยติวนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณที่ถ่ายทำรายการนะครับ
ค่ะ
กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ โอเคนะครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ลาแล้วนะครับ ร้านมุมโปรดชากาแฟ ซอยรามคำแหง สี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง นะครับ ฝากกดติดตามให้สถานีรีวิวด้วยนะครับ